สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้นะครับก็ยังวนเวียนอยู่กับสาระน่ารู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีก เช่นเคย นะครับ วันนี้กับบรรยากาศที่ฝนตกทั้งวันครับวันนี้ดูครับ สุดๆเลยนะครับ ผม ดีนะไม่ตก ตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานยังพอได้เล่นอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่มีแต้ม นะครับ ผมวันนี้ก็มาที่ บ้านของ เซียนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ผม นะครับนี่ครับเซียนใหญ่ครับเจ้าแหลมผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาศึกษาเรียนรู้อีกแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสีของนกเชลย นะครับ ที่ น่าเลี้ยง กับไม่น่าเลี้ยงครับพี่น้องครับนะ แต่3ตัวนี้คือสีมันผ่านแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าตัวที่มันไม่ผ่านอาจารย์แหลมปล่อยแล้ว
ไปเพื่อแล้วครับ
นะครับ ตัวล่าสุดคือที่เรามาทำกัน ทำคลิปกันล่าสุดเนาะ
ได้ไหมครับ
ที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
ครับตัวถ่ายมู
นะครับ ครับที่ปล่อยไปนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เซียนมือใหม่นะครับที่ต่อนกได้ นะครับ นกนี่มันจะมี แบบว่าถ้าเกิด มันดิ้น แล้วมันขันนี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่มีอีกประเภทหนึ่งคือดิ้นแล้วทั้งดิ้นทั้งไม่ขันครับพี่น้องครับ ซึ่งเลี้ยงไม่ขึ้นนั่นเอง
แม่นครับ
นะครับ ก็จะมีจุดหลายจุดที่เราใน สังเกตนะครับในการดูเนี่ย นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูเรื่อง สีสันของนก เชลยใหม่นะครับ นั่นเองนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับโอ้เสียดายไม่ได้มีนกที่เป็นนกที่ สีที่ ไม่สดใส
ครับ
นะครับ แต่ว่าผมมีภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบภาพที่ผมเก็บไว้ก็คือนกที่เก็บไว้แล้ว ได้ปล่อยทิ้งจานแหลม นกได้ เลี้ยงไปแล้วมันไม่ขึ้นครับพี่น้องครับได้ปล่อยทิ้งครับนะมันจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เอาไปดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ อาจารย์แหลมได้ บ่อที่เราไปเมื่อวานนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่แหละตัวนี้แหละที่ ไป 4-5 เที่ยวมีแต่อาจารย์แหลมคนเดียวนะครับ ที่ได้ นะครับผมไปกับนิสิตอะไรก็ไม่ได้ครับบ่อเนี้ย นะครับ ซึ่งพากันไปต่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็มาเห็นว่าขันแล้วไม่ใช่อะไรอาจารย์แหลมนี่
คันแล้วครับ
ฮะ
คันแล้วครับ
เรียกด้วยไหม
โลกเหียกแล้วนี่
นะ
เหียกแล้วครับเหียกสามคำ
วันนี้ลงเรียกเลยใช่ไหมครับ
ครับเรียกสามคำ
โอ้ครับผม
ผมมีโทรศัพท์แล้วมีโทรศัพท์ว่าส่งไปอาจารย์ฟังอยู่หออัดวิดีโอส่งไปอาจารย์
ครับผมเอาละทีนี้ครับมาดูสีตรงไหนครับอันดับแรกเลยนะครับให้ดูสีที่สนับปีกของนกตัวนกแหละครับพี่น้องครับ ถ้าตัวไหนออกแดงนะครับก็จะแดงทั้งตัว นะครับถ้าตัวไหนออกเทานะครับนะ ก็จะออกเทาทั้งตัวสีมันจะสดใสครับพี่น้องครับ นะสีมันจะไม่แบบ ขุ่นมัว
แม่นครับแม่น
นะครับ ขาดขาดให้หายอ่ะครับสี
อันนี้มันคือมันเต็มหมดเด้สีมันเต็มไปหมดเลย
สีจะเกลี้ยงเกลา
แม่นครับ
นะครับนกที่เรานำมาเลี้ยงแล้วมันจะได้เป็นต่อมันจะขึ้นเนี่ยนะครับสีมันจะเกลี้ยงเกลาครับพี่น้องครับ มันจะไม่หมองหมอง
แม่นครับ
นะตัวไหนที่สีหมองหมองนะครับสีลายไม่ชัด
แม่น
ส่วนมากจะได้ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ไว้พอพันอีก
อาจารย์แหลมเพิ่งปล่อยล่าสุดไปตัวเมื่อกี้ก็คือที่ผมมาทำคลิป นะ
ยองนี่เราคนนึงยอง
ครับเนาะ
ครับขนบ่สุดขนบ่งามบ่ไงบ่งามตาเขาล่ะ
ครับ สีมัน จืดชืดยังไงคือมันมีดำมาปนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
มันเหมือนเป็นกะนะครับเป็นกะเป็นสะเก็ด
แม่นครับแม่น
นะครับ ด้วยแล้วก็สีก็จะไม่สดใส
แม่น
นะครับสีไม่เกลี้ยงเกลาครับ
เม็ดข้อกับบ่เม็ดข้อกับบ่สดใส
นะ ครับ อันนี้คือตัวที่ได้ที่บ่อเมื่อวานที่พวกเราไปนะครับขันแล้ววันนั้นผมได้ยินเสียงขันครับนั่งอยู่ตรงนี้แหละ นอกจากแหลมเนาะ
ครับครับ
สังเกตนะครับตัวนี้นะครับมันจะสีมันจะเกลี้ยงเกลาครับพี่น้องครับถึงมันจะเป็นสีของขนป่าก็จริง แต่ว่าสีนะครับสีสนับปีกนี่สีตัวนี่ก็คือมันจะเกลี้ยงเกลามันจะสะอาดครับพี่น้องครับสีนกอ่ะนะ อันนี้คือสมควรจับเลยครับพี่น้องครับนะอันดับแรกนะ คือเราจะยังไม่เอาไปปนเรื่องอื่นนะเราจะปน วันนี้คือเราจะไม่ปนเรื่องอื่นคือเราจะพูดถึงสีนกที่ควร
เรียก
จับไว้เลี้ยงนะครับนะส่วนจะเลี้ยงได้มันก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นอีกอย่างนี้หน้าตาแข้งขาอีกนะครับ
แม่นครับ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งบางทีสีมันได้อะไรมันได้ขายาวใช่ไหมจะแหลมหน้าแหลมมันก็ดิ้นเหมือนกันครับ
ยีด
นะแต่ว่าวันนี้เราพูดถึงสีนะครับสีของมันจะเกลี้ยงเกลา สีมันจะไม่ขุ่นมัวมันจะไม่หมองนะครับอันนี้คือตัวที่ขันแล้ว
ครับ
นะครับตัวนี้ที่ได้
วัน
วันอาทิตย์ใช่ไหมอาจารย์
อาทิตย์
ครับ
ที่เป็น
วันอาทิตย์ที่ได้2ตัวนะ
เออบ่แม่นนะแม่นวันเสาร์ตัววันเสาร์
ใช่ไหม อ๋อวันเสาร์ที่ได้พร้อมกันนะเนาะ
แม่นแล้ววันเสาร์
ครับผมได้นกอ่างตัวหนึ่งนะครับนะอาจารย์แหลมได้2ตัวนะครับนี่แบ่งอาจารย์ยันไปตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
นี่เห็นไหมครับสีมันจะ เกลี้ยงเกาครับพี่น้องครับนกนะ สีมันจะไม่หมองนะครับมันจะไม่หมองมันสีมันไม่เศร้าอะครับสีไม่เศร้าไม่เศร้าหมองอะเอาง่ายๆนะครับ
แม่นครับ เม็ดมันก็ออกอันเม็ดสลับปีก็สิไล่สลับปีมันก็ออกชัด
ใช่ชัดเจนนะครับเหมือนแบบว่ามันคล้ายว่ามันจะกลายเป็นขนบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
ครับชัด ครับครับ
นกอะนะเดี๋ยวผมหามุมให้นะครับเนี่ยครับมันจะกลายเป็นขนบ้านนะครับนกอะนะครับคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าบางตัวเราต่อมาบางทีสนับปีกเต็มหมดแล้วอาจารย์แหลมแบบว่าสวยมากเลยเหมือนขนบ้าน
ครับแม่น
นะครับส่วนมากนกพวกนี้จะขึ้นเร็ว นะครับขึ้นเร็วนะครับเลี้ยงได้แป๊บเดียวก็ขันแล้ว
ตัวนี้ก็สิบ่โดดนี่ก็สิคันนี่
ครับตัวนี้ผมก็ว่าอีกไม่นานนะนี่ครับนก นี่แหละครับ ตัวนี้คือเอาง่ายว่า เหลือเลือกกับจากอาจารย์ยันนะครับนี่
แม่นครับแม่น
เป็นตัวที่สอง นะครับที่อาจารย์แหลมได้นะครับเฉลยเจ้า
เงียงครับ
เหงี่ยงนะครับ
ตอนตัวนี้มันเสียหน่อยเนี่ยนก
ครับตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับนี่เห็นไหมครับสีมันจะออกสดใส นะครับตรงนี้นะครับแล้วอย่างอื่นเราค่อยไปดูองค์ประกอบเพิ่มนะครับเราก็ดูตามที่ผมเคยได้บอกไป นะครับสีมันจะไม่เศร้าหมอง
แม่น
นะครับแป๊บเดียวขึ้นครับนกประเภทนี้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งคือหางมันจะไม่หักนะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
สีสดใสนี่ส่วนมากนี่นะครับ มันจะหางไม่หักครับ
บ่หักแล้วมันก็บ่ดิ้นแบบว่าบ่
นะ ครับ ถึงดิ้นก็ดิ้นไม่แรงแบบแตกพังอ่ะครับพี่น้องครับ
แม่น มันแพงหางมันใครก็ยังมันแพงหางมัน
ครับ ครับ
นก
อีกตัวหนึ่งคือยังไงอาจารย์ตัวนี้
เลี้ยงไง
ครับก็ยังสีสดใสอยู่ครับสีไม่หมองนะครับนก
สีสดใสแต่ว่าสลัดสับปีมันยังบ่หนาสิ
ครับ
ครับ
นี่
นกตัวนี้มันได้มาได้เบื่อกับไอ้จายันนี่ที่ผมได้2ตัว เป็นเรื่องเสียงเล็ก
ครับตัวนี้เฉลยเจ้าเสียงเล็ก
ครับ
นะครับ เนี่ยครับสีมันจะสดใสกว่ากัน นะครับสำหรับ เห็นไหมครับกินอาหารกินอะไรแล้วนะครับนกอยู่แล้วครับอย่างนี้อยู่แล้วถ้าใกล้คนอย่างเงี้ยก็คือกินอาหารกินน้ำเนี่ยมันไม่กลัวแล้วครับนก
บ่กลัว
นะมันนิ่งแล้วครับ ไม่งั้นมันไม่ขันนะครับนกอ่ะ
ครับ
ถ้ามันกลัวคนอยู่มันยังดิ้นอยู่นะครับยังไงก็ไม่ขันครับนกแต่ถ้าแบบนี้ก็คือ มันองค์ประกอบมันครบครับพี่น้องครับ นะอันนี้ก็มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับผมก็จะเอารูปให้ดูอะครับรูปที่ขนมันพังอ่ะซึ่งนก ตัวแรกนะของผมก็คือ ที่ปล่อยไปที่เหลือภาพอยู่นะครับก็ เนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เลยผมทำวันที่อะไรไว้แล้ว นะครับนี่ตัวนี้คือได้ปล่อย คืนสู่ธรรมชาติครับมันไม่ผ่านครับมันดิ้นจนเกินไป
ดิ้นนวดดิ้น
ครับ
มันสิตายพุ่นเลย
สีขนก็จะซีดๆจืดๆครับเป็นกะอะไรเต็มอยู่ครับไม่สวยครับนกประเภทนั้นนะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนกอาจารย์แหลมที่ปล่อยไป
แม่นครับ
นะครับบ่อนี้เลยเห็นไหมครับนี่
ผู้สาวก็ซุ่มซิวอะไรเนี่ย บ่ได้เปลี่ยน
<laughs> ถ้าเทียบกับสาวก็คือสิวเยอะๆสิวขึ้นหน้า
แม่นครับ แม่นเราไปเอา
โอ้ไปเทียบอย่างนั้นเลย
เสร็จแล้ว
นะครับ เดี๋ยวต้องขอคาถาพระดีๆนะนี่ <laughs> นะครับผมเอาละครับ ก็ถือว่าเป็นเกรดเล็กเกรดน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการคัดเลือกนกเชลยใหม่ครับพี่น้องครับมันสำคัญมาก
แมน
นะครับถ้าเราคัดได้มันก็จะไม่เปลืองข้าวครับพี่น้องครับ
แมนต้องเปลี่ยนเข้า
นี่แหละถ้าเราได้ข้อมูลที่ดีนะครับแต่ว่านกตัวนี้สีสวยมากอาจารย์เนาะ
ครับแมนสีสวย
สีมันชัดเจนนะครับพี่น้องครับไม่งั้นมันไม่ขันเร็วขนาดนี้ครับนี่เห็นไหม ทั้งขันทั้งเรียกแล้วนะครับนี่แป๊บเดียวเลยครับ สีสดใสนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับนะ ถ้าเราเห็นอยู่ต้นอาจจะได้ยินเสียงขันใช่ไหมอาจารย์แหลมแต่ว่าเมื่อลงต้นมาแล้วมาเห็นลายมาเห็นลักษณะมันเป็นสิ่งที่จะประกอบการตัดสินใจครับ
แมน
บางทีเสียงดีใช่ไหม
ครับ
แต่ลายไม่ผ่านมันก็เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ
แมนเมื่อคืนแหละ
นกอ่ะนะไม่ใช่ว่าอุ้ยผมฟังอยู่ป่าแล้วยังไงก็เลี้ยงใช่อยู่ครับเสียงมันได้ นะครับเสียงอยู่ป่ามันชัดเจนโอ้โหดีมากแต่พอได้ตัวลงมาแล้วนะครับเนี่ย
เรียนแล้วล่ะ
มันไม่ผ่านครับ
เรียนบ๊อบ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 
นั่นแหละจะเลี้ยงหรือเปล่าครับทีนี้เห็นไหมมันก็ไม่เลี้ยงใช่ไหมอาจารย์แหลมนั่นแหละครับมันจะเป็นแบบนั้นครับเลี้ยงยังไงก็ไม่ขึ้นนั่นเอง
ไม่เลี้ยงแล้ว นี่ที่เบิ่งอยู่สิมันจังไดก็บ่สู้นกที่เขาเบิ่งไล่เบิ่งอะไรมันดีๆแล้วมันก็อยู่สิตามภาษามันแหละ มันก็บ่ดิ้นไปแต่สั่งคือยังมันสิตายเด้อยู่สิ
ครับนั่นแหละครับนั่นแหละคือการคัดเลือกนะครับแบบนี้ ยิ่งถ้าเข้ามืดแล้วยิ่งดูแบบนี้เลยเนาะอาจารย์แหลมเนาะยิ่งถ้าเข้ามืดแบบเหยียบเข้าไปปุ๊บนี่เรียบร้อยครับแบบนี้ต้นไม้ก็ตอนอยู่ป่าก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับแถมมาเหยียบมืดอีกแล้วก็มาดูตัวอีกเงี้ยนะครับมันก็ต้อง หลายๆอย่างประกอบกันนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้สำหรับสาระวันนี้นะครับสรุปได้เลยว่านะครับการ คัดเลือกนกเชลยขึ้นกรงนะครับหรือได้มาแล้วอันไหนควรเลี้ยงอันไหนไม่ควรเลี้ยงอันไหนควรปล่อยคือสุภาพก็ปล่อยครับก็ให้ดูลักษณะแบบนี้แหละครับก็คือหนึ่งก็คือให้สีมันสดใส
แม่น
นะครับสีสดใสชัดเจนนะครับทั้งลายทั้งสนับปีกให้เต็มลายเม็ดคอยขึ้นเต็มยิ่งดี
แม่น แม่น
นะครับไม่กระท่อนกระแท่นนะครับนั่นแหละ
ไอ้บ่มันสิคู่ใส่อีกคนแล้ว
นะครับเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันที่เคยรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับพวกผมจะมีสาระอะไรดีๆมานำเสนออีกก็ รอดูรอติดตามเนาะจ่าแหลมเนาะครับไปก่อนครับผมจ่าแหลมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ